สวัสดีครับ บอยวิถีบ้านเฮาครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งบักม่วงมันครับ ที่เฮาตัดแต่งกิ่งไว้แล้ว มันสิออกดอกนะครับ อันนี้ครับ คือกิ่งที่เฮาแต่งไว้แล้วครับ ตัดเพื่อให้แสงมันลงมาฮอดครับ มันก็สิออกดอกจังซี่ครับ นี่ครับ ดอกก็สิหลายครับ ดก พาเบิ่งครับ นี่ครับ เตี้ย นี่ครับ ออกดอกกำลังตูมครับ เต็ม ข้อดีของมันคือเฮาแต่งกิ่งแล้วมันก็สิบ่สูงครับ เวลาเฮาเก็บมันก็สิง่ายครับ เดี๋ยวติดตามเบิ่งว่ามันสิออกลูกหลายปานใดครับ แต่ตอนนี้กำลังตูมดอกครับ เดี๋ยวถ้าฝนมา กะว่าวันที่ 8 ฮอด 10 นี่สิมีฝนนะครับ บ้านเฮา ก็ถือว่าฝนห้ำดอกม่วงครับ ก็อาจจะเฮ็ดให้ม่วงติดดีนะครับ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งครับ เดี๋ยวพาเบิ่งครับ บรรยากาศ จั่งใดก็ฝากติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง กับวิถีบ้านเฮาครับ โดยบอยวิถีบ้านเฮาครับ ที่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งครับ แต่ละเรื่องราว ติดตามกันเลยครับ ก็นี่ครับ เตี้ย สามารถ ถ้าเป็นหน่วยนี่ยืนเก็บได้เลยครับ ถือว่าออกดอกดีครับนี่ กำลังตูมดอกครับนี่ เต็ม ออกดอก นี่ครับ พอแต่งกิ่ง กิ่งข้างๆ อันนี้เป็นกิ่งเก่าที่เขาบ่ได้ตัดออกครับ มันก็สิออกดอกครับ นี่ ดอก กำลังออกดอกเต็มครับ นี่ครับ ก็ยังกิ่งสิ ก็เริ่มตูมดอกครับ นี่ พามาติดตามหลังจากที่เราแต่งกิ่งมะม่วงไว้แล้วครับ ตอนนี้ก็ออกดอกหลายครับ นี่ ตัดแต่งกิ่ง ออกดอกหลายครับปีนี้ เบิ่งว่าสิติดหน่วยหลายปานใดครับ ที่สำคัญเนี่ยต้องบ่ขาดน้ำครับ มะม่วง นี่ครับ กำลังออกดอกเต็ม เป็นมะม่วงมันครับ พูดละสุดพุ่น ทั้งเบิดประมาณ 20 ต้นครับ ต้นนั้นก็ดอกหลายครับ ผุเลย หลังจากที่ได้ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยครับ ปีนี้ครับว่า ถ้าฝนตกมาห้ำจักหน่อยก็สิออกหน่วยหลายครับ ม่วง นี่ครับ สังเกตถ้าเขาแต่งกิ่งนะครับ นี่ เบิ่งเพราะว่า <coughs> นี่ครับ แสงมันสิมา งาที่เราแต่งกิ่งครับนี่ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งมันนี่ออกให้แสงมาหอดนะครับ มันที่ออก ช่อแล้วก็ออกหน่วยเลยครับ ออก นะครับเราแต่งปุ๊บมันก็สิแตกออกนี่เลยครับ นี่เทคนิคบ้านเฮาส่วนใหญ่ก็ บ่ค่อยได้แต่งครับนี่ กำลังตุ่มดอกเต็มครับ พามาเบิ่งครับ วิถีบ้านเฮาครับ นี่ก็ นี่ครับ เตี้ยเลยครับนี่ กำลังออกดอก ครับ นี่ครับ งา ต้นที่เตี้ย นี่ครับ ต้นมันล้มครับ กำลังเป็นหน่วยครับ เป็นเตี้ยครับ